ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมวันนี้ก็จะพา FC นะผมหรือท่านผู้ชมนะครับผมมาดูวิธีการนะครับผม DIY นะครับผม ตัวตัดโซ่นะครับผมจากวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านนะครับผมว่าทำยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ครับผมตัวที่เราจะมาทำการ DIY ตัวตัดโซ่ของเรานะครับผมก็จะมีไปด้วยนะครับผมนี่เหล็กสตัดนะครับผมแบบนี้นะครับผม1เส้นนะครับผมแล้วก็มีน็อตตัวเมียนะครับผม2ตัว มีเศษเหล็กนะครับผม2หุ่น1เส้นนะครับผมแล้วก็เศษเหล็ก4หุ่นครับผมขนาด1เส้นนะครับผมวิธีทำก็ง่ายๆครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะทำการตัดนะครับผมจำนวน2ชิ้นนะครับผมชิ้นหนึ่งจะอยู่ที่5เซนนะครับผมอีกชิ้นหนึ่งจะอยู่ที่16เซนนะครับผม ครับผมหลังจากที่ทำการตัดเสร็จก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราทำการนะครับผมตัด เหล็กสตัดหรือเหล็กเกลียวตลอดของเรานะครับผมอยู่ที่ความยาวอันนี้ผมใช้อยู่ที่16เซนนะครับผม ก็พอเราทำการตัดเสร็จนะครับผมนี่นะเราจะทำการนะผม ใช้ ผมอันนี้ผมจะใช้ไฟเบอร์กับสว่านนะผมช่วยในการเจียนะผมเจียปลายให้แหลมนะครับผมเพื่อทำการเนี่ยครับผมให้ปลายแหลมเนี่ยเข้ากับตัวข้อต่อโซ่ของเราแบบนี้นะผมเพื่อเอาไว้เวลานั้นเราจะเอาไว้กดนะครับผมเพื่อให้มันยุบลงไปนะครับผมก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอเจียแต่งแล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเจียครับ ก็วันนี้นะผมจะใช้ไฟเบอร์นะครับผมช่วยเจียกับคู่กับสว่านนะผมในการบิดสว่านแบบนี้แล้วก็เปิดให้มันหมุนไปเรื่อยๆนะผมมันจะได้กลมอยู่กึ่งกลางนะผมมันจะได้ไม่เพี้ยนมากนะครับผมก็เราจะทำการนะผมเจียจนกว่ามันจะได้หัวที่เป็นลักษณะแบบนี้นะผมที่ชนกับตัวหมุดนี้ได้นะครับผม ก็นี่นะผมเจียจนได้เป็นลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็นี่นะครับผมดูนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมก็จะอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเราจะทำการเชื่อมนะครับผม เชื่อมอะไรนะครับผมเชื่อมตัวนี้ติดนะครับผมจะแบ่งกึ่งกลางอยู่ที่2เซนครึ่งแล้วก็แบ่งออกมาข้างละครึ่งเซนนะครับผมเพราะเหล็ก4หุ่นเนี่ยจะขนาดอยู่ที่1เซนนะครับผมแล้วทำการเชื่อมติดแบบนี้นะครับทำการเชื่อมติดแบบนี้นะครับผมแล้วก็ จะทำการใช้ น็อตตัวเมียนะครับผมแบบนี้นะครับผมแต้มติดแบบนี้เลย นะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับ ผมตอนนี้นะผมตัวตัดโซ่ของเราก็ใกล้เป็นรูปร่างเต็มที่แล้วครับผมเหลือแค่เจียแต่งแล้วก็ ใส่ด้ามขันนะครับผมแบบนี้นะครับผมนี่ นะผมเราทำการเชื่อมได้เลยนะครับตอนนี้ก็นี่ครับผมตัวตัดโซ่เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนี่เห็นไหมเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานเลยนะผมว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผมนี่นะครับผมนี่ดูนะนี่ ค่อยอัดลงไปนะครับผมเนี่ย ตรงรูแล้วขันเลยนะครับผมเนี่ย ขันเข้าไปนะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับว่าออกมาแล้วนะครับเนี่ย ถอดให้ดู นี่นะครับผมออกมาเลยนะครับผมนี่เห็นไหมท่านใดนะครับผมชอบคลิปวิดีโอนะครับผมในการทำตัวตัดโซ่จากเศษวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านแบบนี้นะผมก็อย่าลืมนะครับผมไปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ